เรื่องเล่าข้างบ้าน
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอสครับกับรายการเรื่องเล่าข้างบ้าน เรื่องต่างๆที่เราอยากเล่าเกี่ยวกับข้างบ้านของเราว่าเป็นยังไง เรื่องที่คุณเอามาเล่าแล้วเราก็อยากจะบอกต่อ เรื่องทุกๆเรื่องอยู่ในรายการนี้ครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่อยากจะเอามาเล่าอีกแล้ว แต่เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหมาหมา เรื่องหมาหมาที่พูดต่อไปนี้เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วไม่ได้พิเศษพิโสอะไร แต่มันกลายเป็นวิวาทะ มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยหัวจะปวดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรักสัตว์ไม่รักสัตว์ รักหมาไม่รักหมานะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวมันมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่รุ่นน้องของผมเอามาเล่าให้ฟังครับ มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่น้องคนนี้อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับ เป็นเรื่องราวระหว่างบ้านสองบ้าน บ้านที่หนึ่งเป็นบ้านที่เลี้ยงหมาครับ เลี้ยงหมาหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโบ้ นับจากนี้ผมขออนุญาตที่จะเรียกน้องหมาว่าเจ้าโบ้ก็แล้วกันนะครับ แทนน้องหมาทุกตัวเลยนะฮะ เจ้าโบ้เนี่ยนะครับเป็นหมาที่ถูกเลี้ยงเอาไว้แบบเลี้ยงไม่ได้จำกัดบริเวณนะครับเลี้ยงเปิดโดยทั่วไป แต่ประวัติของเจ้าโบ้เนี่ยครั้งหนึ่งเคยโดนรถในหมู่บ้าน ของบ้านหลังหนึ่ง นะครับถอยมาเหยียบทับสร้างความเจ็บปวดให้กับเจ้าโบ้มากๆ เปรียบเสมือนกับพอได้รับความเจ็บปวดแล้วเจ้าโบ้อาจจะแค้นฝังใจครับ ก็เกิดการจองล้างจองผลาญจองเวรกับบ้านหลังนี้อยู่หนึ่งเนืองเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนในบ้านหลังนี้ออกมาเจ้าโบ้ก็จะเห่า ถ้ามีโอกาสเจ้าโบ้ถึงขั้นกัดเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าโบ้ก็ยังไปอึไปฉี่รถใส่รถของเจ้าของบ้าน หรือไปฉี่ไปอึนะอยู่บริเวณหน้าบ้าน บางทีเข้าไปในบ้านก็มี เห็นไหมครับ เรื่องหมาหมาไม่หมาอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะในที่สุดเนี่ยก็เกิดวิวาทะความไม่พึงพอใจกันเกิดขึ้น ระหว่างเจ้าของหมากับเจ้าของบ้าน วิวาทะที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร เกิดการถกเถียงกันว่าเนี่ยหมาเนี่ยมาลุกล้ำมาสร้างความเจ็บปวดสร้างความหวาดกลัวให้จะรับผิดชอบอย่างไร เจ้าของหมาก็บอกว่าไอ้ที่เคยเหยียบรถถอยรถมาทับหมามาเหยียบหมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเรียกร้องใด ๆ ถึงขนาดที่รปภ.เนี่ยจะต้องมาห้ามทับจับศึกกันเลยนะครับว่าไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่บานปลายใหญ่โตกันเกิดขึ้นว่าใครจะต้องรับผิดชอบอะไรอย่างไรแบบไหน ซึ่ง เป็นเรื่องที่หัวจะปวดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรแต่ท่านเชื่อไหมครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ให้เกิดมุมมองสองความคิดสองด้านเกิดคนสองกลุ่มเกิดขึ้นระหว่างคนรักสัตว์กับคนไม่รักสัตว์วันนี้ครับผมก็เลยต้องเชิญกูรูผู้รู้ทางด้านกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับบริษัทเอกชนนะครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือคุณมุกของเรานั่นเองเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ากฎหมายนั้นมีการควบคุมมีการคุ้มครองอย่างไรแบบไหนจะได้ไม่เถียงกันแบบคิดเองเออเอง
เรื่องเล่าข้างบ้าน
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณมุกแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมุกครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณอีกครั้งที่วันนี้เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องประเด็นหมาหมา นะครับเรื่องที่
<laughs>
ผมได้เกริ่นไปให้ได้รับทราบกันคุณมุกฟังแล้วอาจจะดูเป็นเรื่องหมาหมาที่ไม่หมาเท่าไหร่นะครับแยกเป็น2ประเด็นแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้ท่านผู้ชมติดตามไปด้วยก็คือเป็นเรื่องของการที่หมาเนี่ยไปกัดคนแล้วเจ้าของต้องรับผิดชอบไหม
ค่ะ
กับเรื่องของการที่หมาเนี่ยฮะไปอึไปฉี่ในบริเวณหรือพื้นที่ของอีกบ้านหนึ่ง
อือหือ
หรือบ้านอื่นเนี่ยมันเป็นประเด็นยังไงในข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านการควบคุมเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับเอามาเป็นข้อแรกเลยครับคำถามก่อนเลยครับคุณมุกครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเจ้าของหมาผิดจริงๆไหมถ้าไปหมาเราไปกัดใครสักคนหนึ่ง
ค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเจ้าของหมาเนี่ยมีหน้าที่ต้องควบคุมดูแลน้องนะคะสัตว์เลี้ยงเนี่ยในทางกฎหมายถือว่าเป็นสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือทรัพย์ชนิดหนึ่ง
ครับ
ของเจ้าของหมาเนาะเจ้าของเนี่ยก็มีหน้าที่ต้อง ดูแลน้องให้อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้คนอื่น
แปลว่าเรา เป็นเจ้าของทรัพย์
ใช่
ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเรา
ใช่ค่ะ
เราจึงต้องควบคุม แล้วก็ดูแลอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่
โอเคต่อเลยครับ
ใช่แต่ว่านอกจากที่จะดูแลน้องแล้วนะก็ยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมแล้วก็เพื่อนบ้านแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างแวดล้อมด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นคนละกรณีกันค่ะการที่จะบอกว่า รถมาทับน้องเขายังไม่เอาเรื่องเลยแต่กรณีกับกรณีที่น้องไปสร้างความเสียหายเนี่ยมันเป็นคนละกรณีกัน
อย่างนี้เรียกว่าเป็นคนละวาระคนละกรรม
ใช่ ใช่ต่างกรรมต่างวาระ
ถ้าพูดถึงในมุมของการที่หมาของเราไปกัดคนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
อาค่ะ
อันนี้แปลว่าเราต้องรับผิดชอบเพราะถือว่าทรัพย์เรานั้นไปล่วงเกินคนอื่นแล้ว
แน่นอน ใช่
โอเค ประเด็นนี้แยกออกไป
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่มีคนขับรถ มาทับหมาเราหรือมาทำร้ายหมาเรา
ค่ะ
ในกรณีนี้แหละครับคุณมุกครับ
กรณีที่คนมาทำร้ายหมาเรานะคะคือถ้ากรณีที่ก็คือทำให้เสียทรัพย์เนาะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเจตนาด้วยนะคะคือถ้ามันเป็นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นแบบว่าเจ้าของไม่ได้ควบคุมดูแลน้องปล่อยน้องออกมาเดินเล่นเพ่นพ่านปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติซึ่งจริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านมันก็ต้อง
ครับ อืม อืม จำกัดบริเวณ
คำนึงถึงใช่คำนึงถึงเพื่อนบ้านด้วยนะคะกรณีเนี้ยถ้ามันเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่ได้เกิดจากความจงใจเนี่ยเจ้าของก็อาจจะมาเรียกร้องไม่ได้ค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ แต่มันพูดยากมากเลยนะคุณมุกว่าจริงๆถอยรถมาทับเนี่ยเจตนาหรือไม่เจตนานะ
ก็ถึงบอกว่าเจ้าของอะค่ะต้องดูแลน้องต้องมีจำกัดพื้นที่ควบคุมน้องค่ะ
ครับโอเคทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะเวลาที่ คนถอยรถมาทับในกรณีที่ไม่เจตนาที่จะถอยจงใจมาทับน้องโบ้เราเนี่ยนะครับ
อือฮึ อาค่ะไม่เจตนาค่ะ
แต่มันเกิดกรณีที่เจ้าของทรัพย์ปล่อยเพ่นพ่านเองกรณีแบบนี้หวยไปออกที่ใครครับเนี่ย
อืม เจ้าของทรัพย์สิคะเจ้าของทรัพย์มีหน้าที่ต้องดูแลน้องใช่
โอ้โห กลับมาเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นเส้นบางๆจริงๆนะเพราะว่าหมาหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่แค่หมานะหมายถึงสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็น ทรัพย์ของ ผู้ดูแล
อาใช่ค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่ของผู้ดูแลก็คือต้องดูแลด้วยควบคุมด้วย
ต้องถูกต้องค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้ในกรณีอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีที่คล้ายคลึงกันครับคุณมุก
ค่ะอาจารย์
ผมอาจจะมีความสงสัยเรื่องหมานิดนึงนะครับก็คือว่าโอเคหมาตัวเนี้ยมันเคยมากัดเรา
ค่ะ อืม
แล้วเราไม่ชอบมันนะ แล้ววันดีคืนดีเจ้าของหมาก็ปล่อยหมาออกมาเพ่นพ่านด้วยครับท่านผู้ชมครับพอออกมาเพ่นพ่านแบบนี้
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยเห็นฮะ ตั้งใจเลย เหยียบมันซะเลย
โอ
ในก้รณีแบบนี้หวยจะกลับด้านกันไหมครับว่าจะไปออกตรงไหนอย่างไร
ใช่ดูที่เจตนาค่ะอาจารย์แยกเป็นประเด็นก่อนนะคะประเด็นที่โดนน้องหมากัดเนี่ยเจ้าของบ้านต้องรับผิดแน่นอนเพราะว่าเป็นประเด็นที่ปล่อยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาจริงๆตามกฎหมายจะถือว่าเป็นสัตว์ดุร้ายก็ได้ถ้าน้องเคยกัดคนเจ้าของยิ่งมีหน้าที่ต้องควบคุมดูแลนะคะแต่ว่ากรณีที่
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ
คนอื่นเนี่ยจงใจที่จะมาทำร้ายน้องโดยที่น้องยังไม่ได้ไปละเมิดใครก่อนนะคะตรงนี้ก็จะมีพรบคุ้มครองสัตว์คือถ้าจงใจทำให้น้องแบบ
บาดเจ็บ
อาใช่จงใจใช่ค่ะก็มีโทษทางกฎหมายเหมือนกัน
เสียหายว่างั้นเถอะ โอ้ก็เป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเอาละครับทีนี้ผมก็จะมีคำถามต่อไปก็คือว่า กรณีแบบนี้เนี่ย มาพูดถึงจุดที่น้องเนี่ยนะครับไปอึ ไปฉี่
อืม ค่ะ
นะรดใส่ รถของเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ โอ้
หรือไปอึเรี่ยราดไว้กับบริเวณบ้าน สร้างความรำคาญลักษณะแบบนี้เนี่ยแปลว่าเจ้าของเนี่ยต้องรับผิดชอบยังไงแบบไหนบ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆอ่ะมันจะมีประมวลกฎหมายอาญานะคะจริงๆอันนี้ถือเป็นความผิดทางอาญาด้วยนะอาจารย์คือสัตว์สร้างความรบกวนสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านใช่จริงๆค่ะก็คือมีโทษปรับ
โอ้ อาญาเลยเหรอฮะ
สูงสุด5,000
อืมฮึ
อยู่ๆแล้วถ้าเราไม่ดูแลให้ดีเราอาจจะต้องเสียเงินก็ได้
โอ้ถ้าสมมุติว่าไปโดนร้องโดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมีโทษทางอาญาด้วยต้องระวัง
มีโทษทางอาญาด้วย
ใช่จริงๆเจ้าของต้องระวังนะคะอาจจะต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญา
แล้วในกรณีที่หมาจรจัด
อือฮึ
นะฮะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเกิดมากัดเรามาทำร้ายเราในกรณีแบบนี้เราจะร้องกับใครยังไงแบบไหนล่ะครับ
ค่ะอาจารย์ กรณีที่เป็นสัตว์จรจัดนะคะก็จะต้องมีหน่วยงานตามกฎหมายค่ะก็จะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นนะคะที่มีหน้าที่ต้อง ดูแลตรงนี้นะคะก็สามารถแจ้งหน่วยงานส่วนท้องถิ่นได้กรณีที่แจ้งแล้วเขายังไม่มาดำเนินการเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นจริงๆตามกฎหมายถือว่าละเลยต่อหน้าที่ได้ก็คือจริงๆหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องเราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้ได้ค่ะอาจารย์
หมายถึงเทศบาล
ใช่
อ๋อนั่นก็หมายความว่าท่านผู้ชมครับหมายความว่าถ้าหมาจรจัดเนี่ยมากัดเรามาทำร้ายเราหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไปแจ้งความได้
ร้องเรียนค่ะร้อง
ร้องเรียนใช้คำว่าร้องเรียนไปร้องเรียนได้เพื่อให้เกิดการรับผิดชอบเกิดขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วคนที่จะรับผิดชอบหมาจรจัดนั่นก็คือเทศบาลนั่นเองนะครับ
<laughs> ที่เข้าใจกันง่ายๆแต่จริงๆก็คือหน่วยงานส่วนท้องถิ่นที่ใช่
หน่วยงาน ส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบดูแลในพื้นที่นั้น
ในพื้นที่ของเรา
มันควรจะมีกฎหมายอะไรในแง่มุมไหนบ้างเบื้องต้น
อืม
ที่คนโดยทั่วไปที่เป็นคนเลี้ยงสัตว์ไม่เลี้ยงสัตว์รักสัตว์ไม่รักสัตว์ต้องรู้
โอเค โอเคค่ะโอเคมันจะมีง่ายๆเลยค่ะกฎหมายแพ่งแล้วก็กฎหมายอาญาค่ะคือถ้ากฎหมายแพ่งเนี่ยกรณีที่สัตว์เลี้ยงเราไปทำความเดือดร้อนเสียหายเราก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายเนาะอันนี้ว่ากันง่ายๆส่วนกฎหมายอาญาอย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะกรณีที่เราไม่ได้ดูแลควบคุมน้องปล่อยปละละเลยนะคะก็ส่งเสียงเห่าหอนยามวิกาลอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของพรบทารุณกรรมสัตว์เนี่ย มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงแค่คนที่มาทำร้ายน้องอย่างเดียวมันยังรวมไปถึงกรณีที่เจ้าของเนี่ยปล่อยปละละเลยน้องด้วยเหมือนกันค่ะ
มีแง่หนึ่งที่พอคุยปุ๊บนึกขึ้นได้คุณมุกก็คือว่าหมาเราอยู่ในบ้าน
ค่ะ อืม
แล้วมีคนเดินเข้ามาที่บ้านเราแล้วหมาเราก็ไปกัดเขา ในบ้านของเราเอง
ก็ต้องรับผิดชอบด้วยค่ะ
คือเจ้าของก็จะต้องรับผิดชอบในฐานะที่ทรัพย์ข่องเราไปทำร้ายค่นอื่น
อ่าใช่ ใช ใช ใช่
เรื่องเล่าข้างบ้าน
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่เลี้ยงสัตว์รักสัตว์นะครับโดยเฉพาะน้องโบ้ของเราเนี่ยนะครับต้องรู้นะเพราะอะไรเพราะในที่สุดแล้วการที่คุณเป็นเจ้าของที่คุณต้องดูแลเขา
ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องควบคุมเขาด้วยไม่ว่าจะปล่อยไปแบบเพ่นพ่านเลี้ยงแบบอิสระแล้วไปก่อความรำคาญเห่าหอนอึรถฉี่ใส่อะไรก็แล้วแต่ ไม่พ้นความรับผิดของคุณนะครับโดยเฉพาะที่หมาของเรานะครับน้องโบ้ของเราไปทำร้ายคนอื่นยิ่งแล้วใหญ่เลย
ใช่
ฉะนั้นเคสนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเคสที่น่าศึกษาแล้วใครก็ตามที่รักสัตว์ เราก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมเหลือเกินเลยนะครับว่า มันมีข้อกำหนด นะฮะแล้วเป็นคดีอาญาด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่ามันสำคัญมากๆอย่างไรก็ดีรักเขาดูแลเขาเป็นทรัพย์สินของเราเราก็ควรที่จะมีบริเวณที่ชัดเจน ย้ำนะครับไม่ควรที่จะไปลุกล้ำหรือไปเบียดบังเบียดเบียนคนอื่นไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนผมคิดว่าต้องใส่ใจ และนี่คือรายการของเราที่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการเรื่องเล่าข้างบ้านของเรานะครับนั่นก็คือบริษัท Victory Intensive จำกัด นะครับณวันนี้นะครับบริษัท Victory ของเราเนี่ยได้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายเปิดรับสมาชิกที่จะมาเข้าร่วมทำธุรกิจทางด้านการตลาดทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงครับและที่สำคัญที่สุดใครรู้สึกว่าออนไลน์ทำไม่เป็นทำไม่ได้ทำไม่ยากฉันไม่ไฮเทคไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเพราะ Victory นั้นมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่จะเปิดสอนจับมือทำให้คุณเป็นในการทำธุรกิจออนไลน์แบบไม่เสี่ยงไม่ต้องลงทุนเงินก็ไม่ต้องจมนะครับมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนี่คือช่องทางทำมาหากินอีกหนึ่งช่องทางใครที่มีรายได้มีงานอยู่แล้วแล้วอยากจะเพิ่มรายได้ที่2ช่องทางที่2 Victory Intensive จำกัดนั้นเปิดรับแล้วสนใจติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการของเราอย่างแท้จริงและที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอบคุณคุณมุกด้วยวันนี้ที่เราได้มาพูดคุยแล้วก็พบกัน
ยินดีค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้นะครับเรื่องเล่าข้างบ้านเป็นเรื่องที่เราอยากเล่าแล้วเมื่อเราเล่าแล้วคุณได้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเล่าก็จะเป็นประโยชน์ไขข้อข้องใจทางด้านกฎหมายโดยที่เราไม่คิดเองเออเองนะครับรายการของเราจะมีต่อเนื่องไปสำหรับการต่อเนื่องสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรมีใครจะมาเล่าให้ผมฟังแล้วผมจะเอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟังก็โปรดติดตามนะครับเรื่องเล่าข้างบ้านเรื่องข้างบ้านที่เราอยากจะเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ แม่โอนเงินผิดบัญชี
เจ้าของบัญชีปลายทางที่ได้รับการโอนเงินผิดเนี่ยมีหน้าที่ต้องคืนนะคะเพราะว่าไม่ใช่ทรัพย์ของตัวเองที่ควรจะได้มาเนาะ
เงินก้อนนั้นได้ถูกเอาไปใช้แล้วด้วย
โทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน3ปีค่ะหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ
เรื่องเล่าข้างบ้าน